มาครับ มาผ่อมิ้นกันนะครับ มีหรือเปล่า เก๊าจะอี้ตึ๊บไปตึ๊บเงา น่าจะมีนะครับ เก๊า อยู่ตวยเก๊าไผ่เก๊าอย่างนี้เนาะ โอ้ หันอยู่ในนู้นครับ โอ้ ฮังมิ้นกับฮังผึ้งนี่ ใหญ่เงาฮังเนี่ย อยู่ในนู้นครับ นี่ครับ ครับ อยู่ในนู้นนะครับ อยู่ลึกเงา มา มาครับ เดี๋ยวขอเตรียมตัวนะครับ เดี๋ยวไปลุยกันเนาะ ป่ะครับ ลุยกันเลยครับ นี่ครับ ก็ก่อยตัดหนามเข้าไปนะครับ เข้ายากครับ ฮังนี้ อยู่ในเหมือนกันนะครับ นี่ครับ อยู่ในเหมือนกันนะครับ ใจ๊โทรศัพท์ถ่ายแล้วมันเลยลำบากนะครับ จะซื้อกล้องก็บ่มีตังค์น่ะ นี่ครับ หันแล้วครับ รอไฟหุ้มหมด ควันหุ้มหมด จุดไฟก็ระวังนะครับ อากาศ ช่วงนี้อากาศแห้งแล้งเนาะ นี่ครับ ก็งามมาแล้วนะครับ หันขอบนอกสองขอบแล้วก็พอได้นะครับ เดี๋ยวลองผ่อตังในนะครับ จะเป๋นจะใดครับ นี่เข้าบ่ถึงเลยนะครับ กิ่งน้อยมันนักเนาะ กิ่งไผ่นี่ นี่ครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ มาลุ้นกันครับ เป๋นจะใดครับ กว่าจะเอาได้นะครับ ใจ๊เวลาเมินนะครับ ถ้าฮังใดบ่ค่อยดุก็บ่เต้าใดแล้วครับ ปะไอ้ฮังดุๆ แล้วก็ โอ้โห เสียเวลามากครับ โดนเลียดหูกิดแม่แล้วครับ ลุยเข้าไปครับ จะไปกั๋วมันครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับ ผ่อนะครับ งามๆ เลยครับ ฮังนี้ก็ ขั้นต่ำฮังนี้นี่ น่าจะ 250 ขั้นต่ำเลยนะครับ 250 ถึง 300 เลยครับ ประมาณนี้แหละครับ ฮังนี้นะ ก็ถือว่างามอยู่ครับ